สวัสดีครับ วันนี้ ช่องเรานะครับก็มีโอกาสนะครับมา เดินเล่นนะครับที่ สวนสุขภาพ อำเภอบางเสาธงนะครับ ซึ่งสวนสุขภาพแห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ บริเวณเคหะนะครับ เคหะบางพลีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยู่ อยู่แนวเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นก็อาจจะเป็นที่วิ่งออกกำลังกายแล้วก็มี เครื่องออกกำลังกายเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ มีปรับปรุงนะครับทำอย่างดีเลยนี่นะครับ คือสนาม ฟุตซอลนะครับ ก็ทำอย่างดีนะครับ มีสองสนามติดกันนะครับ รอบนี้ก็เป็นสถานที่วิ่งออกกำลังกายนะครับ มีสนามวอลเลย์บอล สนามฟุตซอล สนามตะกร้อนะครับ ครบทุกรูปแบบนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูนะครับ เดินดูรอบๆนะครับ ก็จะมีคนต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับ ที่ ไปเล่นหรือไปออกกำลังกายที่นี่นะครับ คนไทยก็มีน้อยนะครับ สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ มั้งครับ ที่ผมไปดูวันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่คนต่างประเทศนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็มาออกกำลังกายกัน แล้วก็มาเล่นกีฬานะครับ ซึ่งภายในสวนสุขภาพนี่ก็จัดอย่างงามนะครับ นี่นะครับก็จะ มีสระน้ำนะครับ เป็นสระน้ำสองบ่อนะครับ แล้วก็ จะปล่อยปลาไว้ อย่างดีนะครับ มีปลาตัวเล็กๆ ปูปลาหอยนะครับ ก็จะมองเห็นนะครับ นี่นะครับบริเวณสระน้ำนะครับ ก็ดูร่มรื่นดีนะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ เกือบๆจะหกโมงแล้วครับ ที่ผมได้ ไปลองเดินเล่นแล้วก็ได้ถ่ายคลิปนี้มานะครับ นี่นะครับ ก็จัดได้สวยงามนะครับสำหรับ สวนสุขภาพ บางเสาธงนะครับ ก็จะมีทางเดินนะครับ ให้เดินเล่นนะครับ ก็ ลองมาแวะชมมา สัมผัสกันได้นะครับ นี่เป็นทางวิ่งออกกำลังกายนะครับ ที่วิ่งนี้ก็คือคนต่างประเทศนะครับ คนบ้านเราก็มีน้อยเหลือเกินนะครับ ซึ่งเป็นอาคอนกรีตนะครับ รอบนึงก็ หลายร้อยเมตรนะครับ กว้างทีเดียวนะครับ เหมาะกับการวิ่ง ออกกำลังกายหรือซ้อมนะครับ ซ้อมวิ่งทั่วไปนะครับสำหรับใคร สายวิ่งก็ไม่ว่ากันนะครับ นี่ครับ ก็จะจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้แบบนี้นะครับ เยอะ ที่จอดรถนะครับ ก็มีแต่คนต่างประเทศนะครับ คนไทยก็มีน้อยนะครับ ซึ่งส่วนความนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า ทำ ขึ้นมานี้มีคนไทยมาเล่นไหมนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยู่เขต บางเสาธงเคหะบางพลีนะครับ ว่าวันปกตินะเห็นคนไทยมาเล่นกันหรือเปล่านะครับ ที่นั่งอยู่ก็คนต่างประเทศนะครับ สำหรับสนามนั้นก็ทำดีนะครับ มาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามฟุตซอล วอลเลย์บอล ตะกร้อนะครับ ทำดีมากนะครับ ผมก็ชมเลยนะครับว่าเป็นสถานที่น่าออกกำลังกายนะครับ เล่นกีฬากลางแจ้งนะครับ เหมาะเลยนะครับ สนามนะครับยังใหม่อยู่นะครับ สีสันนะครับ สียังชัดเจนนะครับ นี่คือบรรยากาศตะวันใกล้จะตกแล้วนะครับ ช่วงประมาณจะหกโมงแล้วนะครับ ก็ลองแวะมาได้นะครับ ใครที่อยากจะหาที่ออกกำลังกายนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ สวนสุขภาพบางเสาธงเคหะบางพลีนะครับ นี่ก็บริเวณสระน้ำนะครับ ก็จะมีปลาตัวเล็กๆนะครับ เด็กๆก็ให้ความสนใจนะครับ ก็เป็นเด็กต่างประเทศนะครับ เห็นเดินเล่นอยู่เยอะนะครับ สำหรับคลิปรีวิวนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ช่วยกดติดตามช่องเราไว้กันหน่อยนะครับ จะหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ